โอเค แหม่จะออกแล้วยังไม่ได้กินน้ำกินข้าวกินอาหารให้เรียบร้อยเลย ง่วงแล้วเหรอ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ นี่ เราเริ่มอ่อนล้าแล้วนะ ปุ๊บเรากินเข้าไปเลย นี่ไงหาย พูดแล้วก็พกไปด้วยดีกว่าครับ เผื่อ กรณีฉุกเฉินนะ แล้วก็พกอาหารติดตัวไว้ด้วย เพราะรอบนี้จะไม่ได้เข้าไปค้นของนะ สู้แล้วออกมาครับหาของ หารถ เดี๋ยวพอไปถึงหน้างานปุ๊บผมลืมอีก วิ่งหาของ <laughs> น่าจะไม่มีของอะไรที่ผมต้องเก็บแล้วนะคันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่าผมจะเก็บคันนี้ไว้วะ ผมเก็บครับเดี๋ยวผมจะเก็บคันนี้ไว้ดีกว่า แล้วก็คันเล็กไปดีกว่าครับ ใช่เอาคันเล็กไปดีกว่า ตอนแรกก็กะจะให้มันไว้ขนไม้แล้วไม่ต้องละ โอเค ไม่มีของสำคัญอะไรครับ ไป เข้าเมืองกันเลยดีกว่า โอ้ โอเคผมไม่สู้แล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆละ โหเยอะมากครับ โอเครอมันมาแล้วกัน ตามมาเจ้าหนู <laughs> เสียงใจน่ารักจัง ไปดีกว่า โอ้ย โอ้เจออีกฝูง มานี่มานี่มานี่ รอมาครับรอมา คันนี้เร็วอยู่ครับ โอ้ โอเคไปได้ เฮ้ย ไม่เห็นต้นไม้ ปะโถชนเต็มๆเลยจะถึงไหมเนี่ยสภาพเครื่องยนต์คันนี้มันยิ่งแบบ เน่าๆอยู่ จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่ละ เดี๋ยวไปดับกลางทางนี่จบเลยนะ สมาธิเท่านั้นครับซอมบี้เยอะเกิน เฮีย โอเคล่อมา แล้วก็ช่องโหว่ครับนี่ไง easy ไประบาย <laughs> คันนี้มันแบบ เล็กกระทัดรัดนะ เอาจริงก็มีสักคันก็ไม่แย่เหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ ปึ๊บล็อกหลบล็อกหลบ หลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไง อย่าดีกว่า <laughs> อย่าติดเล่นฮะ เดี๋ยวตาย เดี๋ยวรถดับขึ้นมาแล้วจะยุ่งเอา จะถึงยังวะเนี่ย น่าจะใกล้แล้วมั้ง จำไอ้ซอมบี้คานตัวนั้นได้อยู่ ปึ๊บหลบนี่ไง โอ้ตรงนี้ก็ปั๊มน้ำมันนี่ว่า เฮ้ยโอ้มีรถประเภทเดียวกันด้วย อุ้ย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  เฮ้ยฝูงเล็กอยู่นี่ว่าใช่ไหมได้อยู่ได้อยู่แต่เราจะไม่เข้าใกล้นะ เลี่ยงได้เลี่ยงครับ โอเคนั้นจอดรถตรงนี้แล้วกัน ขอบคุณมากเพื่อน ที่อยู่กันมา ไปละ นายพักซะเถอะนะ เราเอาอาวุธดีมานะ ไม่ต้องกลัวแล้วครับ แต่ถ้าเจอฝูงใหญ่ก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ อย่าห้าว เฮ้ยโอ้โหรถตู้ หุบปากเลยมึง เดินมาเงียบๆแล้วมาใกล้ด้วยนะเมื่อกี้ ไง โอเคไล่เคลียร์ก่อนแล้วกัน เคลียร์ เคลียร์ โอ้ รถเยอะเลยที่นี้ โอ้ยเยอะไปไหนเนี่ย หมดนะ ย่างอีกเหรอ อ่ะก็ได้มา อุณหภูมิ35นะ คือแบบ อยากจะบอกว่าการหาของในฤดูร้อนสำหรับผมนะผมว่ามันโคตรยุ่งยากเลยว่ะโอเค โอ้กระบะพกได้น้อยไว้ของ ดูสภาพไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร ที่นี่มันคือที่ไหนนะอยากเข้าจังเลย เข้าไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร คือโรงงานอะไรวะ อยากรู้จัง ก่อนอื่นก็เช็ครถก่อน เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ อ๋อเบียร์ เอามาเอามา <laughs> โอเค โอ้คันนี้มันดูไม่ดีเลยเว้ย เอาล็อก <laughs> ล็อกเด้อ ข้างหลังไม่ล็อกอ่ะขอแล้วกันอันนี้ โหของน้อยๆจังเลย ไม่เอาครับ เฮ้ย ไหนๆก็ค้นแล้วค้นหน่อยแล้วกัน ไม่ได้เสียหายอะไร เผื่อโชคดีเจออะไรดีๆ เฮ้ยที่นี่มันเปิดหมดเลยเว้ยท้ายรถเนี่ย <laughs> ไม่น่าทักเลย เออไม่น่าทักเลย ไปละไปละไปดูรถที่เราจะมาเอาดีกว่าครับ ก่อนอื่นก็ กินยาก่อนเลย เคลียร์แล้วนะ ต้องเคลียร์แล้วล่ะ โอ้ เยี่ยม อย่ามีอะไรมากวนนะขอดูสภาพรถก่อน โอ้โห ดูไม่ได้เลยอะแดงทั้งคันเลย ก็ ต้องได้เข้าเมืองจริงๆแหละครับ ดูจากสภาพแล้ว <laughs> ต้องยอมจำนนนะ <laughs> เข้าเมืองเถอะครับ ของเราก็เตรียมมาเยอะอยู่นะ โอเค ไปกันเลยดีกว่าครับ ไปแล้ว ก็นะครับ ก็ จนได้ครับได้เข้าเมืองจนได้ โอ้ เลี่ยงไม่ได้จริงๆครับการเข้าเมือง ชิบหาย เยอะเกิน เดี๋ยวเรียกมาก่อน อย่าดับนะรถ อย่าดับเด็ดขาด โอ้หาช่องว่างครับแล้วก็ ไป แค่นี้แหละง่ายๆครับ ไม่ต้องสู้นะแต่ถ้าเจอในที่แคบแล้วก็ถอยอย่างเดียวนะ ผมจะไม่ขับฝ่าแล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่าขับฝ่ารอบนี้ผมน่าจะไม่รอดนะ <laughs> ก่อนอื่นก็ ใช่ผมจะแวะไปลงรถใกล้ๆตรงนี้ก่อน มันเหมือนมีที่จุดจอดรถอยู่นะ อ่ะตรงนี้ปะ น่าจะใช่ โอเค น่าจะตรงนี้แหละ เห็นสภาพรถคันนั้นแล้ว โหมันหน้ามันยู่อย่างนั้นน่ะ เหยียบแม่งเลย โอเควิ่งดีกว่า ซอมบี้เริ่มแห่มาแล้ว สภาพรถแบบยู่ <laughs> จู้เลย เอามา โถ อย่าบอกว่าที่นี่มันคือสุสานรถนะ <laughs> แต่ก็ดีนะ มันไม่ต้องไล่เปิดไอ้นี่ด้วยท้ายรถ โอ้มีถังสีไม่เอาอะ ตอนแรกผมนึกว่าถังสีจะเอามาทาพวกแบบกำแพงบ้านได้นะ แต่มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดไว้แฮะ มันทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจาก ทาสีแล้วแบบเป็นลูกศร แค่นั้น ประโยชน์ของมันมีอยู่แค่นั้นเลยครับ โอ้นี่ถอดเสื้อจริงปะเนี่ยทำไมอุณหภูมิมันขึ้นวะเนี่ย เข้าเลย เผื่อเจออะไรดีๆเห็นไหมผมบอกทุกคนแล้ว วางแผนที่บ้านไว้ยังไง พอมาถึงหน้างาน มันก็ต้องเปลี่ยนนะ <laughs> ไม่เคยทำตามแผนได้เลยผมนะ โอเคเข้ามากินน้ำซะหน่อย ไป หารถต่อ เฮ้ยโอ้ รถบรรทุกเว้ย คันนี้ยังจะล็อกอีกเหรอ ส่งไปสุสานรถครับ ซอมบี้ยืนดักแบบนี้แสดงว่ารถคันนี้ต้องมีดีครับ ทำไมสภาพรถคันนี้มันดูดีจังวะ ให้ดูดีมากเลยอะแม่งไม่สมกับเป็นรถที่จะมาอยู่ในสุสาน <laughs> โอ้โหว่าไงคาวบอย กับ กรมอุทยานนะเจ้าหน้าที่ เรียบร้อย อะไร เฮ้ยไอ้นี่นี่ ขออยู่อย่างสงบสงบไม่ได้เลยหรือไง โอเค ไม่มีอะไรเลย แล้วเนี่ย ถุงดำเอามา อ๋อใช่คันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยนี่หว่า โอ้ล็อกเว้ย เห็นสภาพแล้วอยากดูเลยอะว่าเป็นยังไงเฮ้ย โอ้โห สภาพดีมาก <laughs> ไอ้นี่นี่ โอ้โห ไม่น่ามาอยู่ในสุสานรถเลยคันนี้ โอ้โห คันนี้แย่เลยครับ แล้วคันนี้ล่ะ โอเคถังน้ำมันเอามา อะไรอะ อะไรใครขู่อะไรอีกอะ น่าจะไม่ใช่ตัวข้างในนะ น่าจะข้างนอกครับ ดูจาก สถานการณ์ ดูจากเสียงนะ โอ้โห คันนี้ก็ไม่ได้ครับ โอเค ดีไม่ดีอาจจะได้กลับไปเอารถคันเก่านะ โอ้โห เริ่มง่วงแล้วเว้ย โดบยาเข้าไป ไม่ต้องเดินเข้ามาเลย น้ำมันใกล้หมดแล้วคันนี้ ดูซิที่ปั๊มน้ำมันจะมีรถไหม เอาชิบหาย เฮ้ย ไม่เอาหน้า ไม่จริง เออ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ขอละ ขอเลย อดทนไว้เพื่อน อีกนิดเดียวนายจะได้พักแล้ว เฮ้ย ชิบหาย รถคันนั้นใช้ได้ไหมเนี่ย ไปดูหน่อยดีกว่า ไม่คิดว่าตัวเองอยู่ถึงมืดนะเนี่ย ไม่ได้เอา night vision มาเลยอะ ไม่หานี่ อยากทดลองอะ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า เห็นมันมี on กับ off เลยนะ night vision นะ สภาพ ดูไม่ได้เลยครับสภาพ โอเค ไปต่อครับ ไม่มีทางเลือก ว่าผมจะวิ่งไปดี วิ่งไปแล้วกัน มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ พอรถคันนั้นมันก็ไม่ไหวแล้วครับ ขี่ๆไปดับกลางทางแบบฝูงซอมบี้อย่างนี้ก็ไม่โอเคเหมือนกัน สมาธิเท่านั้นครับ แล้วมืดด้วย ดีไม่มีฝนตก ถ้าฝนตกนี่ยุ่งเลย มองไม่เห็น มองยาก เฮ้ย โอเคเจอรถตู้ แต่สภาพมันน่าจะอ๋อคันนี้ จำได้แล้ว ที่มันมาดับตอนคลิป ที่เท่าไหร่นี้แหละที่เราเจอซอมบี้2ฝูงอะนะ โอเคเหมือนกับว่าผมจะได้กลับมาเอารถคันเดิมนะ สับแม่งให้หมดเลย หมดนะ ยังเหรอ ดูสภาพดิ เพื่อว่าถังน้ำมันมันใช้ได้ครับ <laughs> แดงเถือกเลย ทำลายความหวังกูแบบ พังทลายเลย เฮ้ย ผมมีกุญแจคันนี้เหรอ อ๋อ ไม่ชอบเลยพอเวลารถมันสตาร์ทไม่ติดอย่างเงี้ย โอ้แต่สภาพคันนี้ดีมากนะ น่าเก็บเอาไปเป็นแบต material ให้กับรถอีกคันนะ มันเป็นรถตู้ด้วยนะ ดูจากสภาพแล้ว รถพยาบาลครับ อาจจะต้องเอารถล่องหนไปนะ เพราะสภาพมันดีมากเลยอะ แต่ว่า อ๋อไม่มีน้ำมัน โอเค คันนี้ล่ะ สภาพไม่โอเค คันเดิมของเราล่ะ โอเคเราเอารถล่องหนไปดีกว่าครับ แล้วก็ค่อยไปแยก <laughs> ชิ้นส่วนเอา ไม่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะโอ้ติดอะไรอ่ะ โอเค รถพยาบาลก็รถพยาบาลครับ อย่างน้อยๆมีรถกลับบ้านแล้วทุกคน นี่ไงคิดซะว่ารถคันนี้คือรถเจมส์บอนด์ไงทุกคน <laughs> รถล่องหนไง ไปละบาย โคตรทุเรศเลยอะ <laughs> แม่งบังทุเรศมากเลย ปุ๊บ ซอมบี้งงทำไมเห็นจะล้อวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหเปิดทีนี่ ไฟมันแทงเข้าไปในดวงตาเลยนะ <laughs> เฮ้ย ต้องรักษาคันนี้ไว้ให้ดีครับ พยายามอย่าชนเยอะ ให้สภาพมันไปแบบ เกินสัก 80% อ่ะจะดีมาก โอ้โห โอเคใกล้ถึงบ้านแล้วคุณทุกคน ผมใกล้ถึงบ้านละ ผมพยายามจะขี่ไม่ชนซอมบี้นะ แต่เหมือนยิ่งพยายามมันยิ่งชนนะ โอเค ซอมบี้ฝูงที่เราเห็นตอนขาเข้าเมืองมันหายไปแล้ว น่าจะเดินไปที่อื่นแล้ว หวังว่าจะไม่ใช่ที่บ้านเรานะ หรือว่ายังไม่ถึงวะ <laughs> น่าจะโค้งนี้มั้ง โอเคมันไม่อยู่กันแล้วครับ น่าจะไปที่อื่นกันแล้ว <laughs> อีหานี่ นี่ไง พึบพึบโชว์ความเซียนไงไปละบาย <laughs> มันยังทิ้งหลงเหลือกลุ่มน้อยๆไว้อยู่ด้วยนะ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่ตามกลุ่มใหญ่กันไปวะ โอ้นี่ไง มันแยกกลุ่มมันจริงด้วยครับ แค่มันไม่เดินไปทางบ้านเราก็โอเคละ แต่ไอ้กลุ่มแถวบ้านเรานี่ดิ มันไปกันหรือยังวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ไอ้นี่หน้าไม้ น่าจะไม่อยู่กันแล้วนะ มีแค่ป่าปลายอะ ไม่จริงครับอยู่ครับ โอเค ต้องเลี่ยงครับ เอาเป็นว่ามาทางนี้ดีกว่า อุ้ย ดีที่ชนไม่แรง โอเค ทางนี้ไปได้ไหมนะ เอาว่าผมล้อไปทางนี้ดีกว่าครับ เลี่ยงที่ซอมบี้มันจะได้เห็นรถเรานะ โอเค ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคน ปึ๊บแล้วก็เอารถเข้าบ้าน เอาท้ายเข้า ปิดไฟครับ เรียบร้อย ก็รถคันนี้เข้าบ้านแล้วผมจะปิดประตูบ้านทำไมเนี่ย เฮ้ย หรือว่าผมจะใช้รถเจมส์บอนด์ดีนะ <laughs> ไม่ต้องซ่อมไม่เสียเวลาด้วย เสียงเคาะ ซอมบี้เริ่มมากวนแล้วนะ ขออยู่ไหนวะ นี่ไง ไม่มีแล้วนะ ใช่ครับ นี่ตัวหนึ่ง แม่งดิ่งมาเลยครับ อันตราย อันตรายครับ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ชิบหายบ้านโดนบุกเหรอ โอ้ หมดนะ ไม่ครับ ไม่หมด ไม่หมดกินยาเลย ไม่ใช่น้ำมันดิ อย่าบอกนะยาหมดแล้วอะ โอ้ไม่จริงนะ วันนี้ อย่าไปตรงกำแพง ชิบหายแล้วครับ บ้านโดนบุกครับ ขออยู่ไหนวะเนี่ย ตัวเดียว ตัวเดียว น่าจะเคลียร์แล้วนะ เฮ้ย เอาเป็นว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะครับ <laughs> แม่วันนี้มันจริงๆครับ